สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับช่อง พี่ส้มโอกับน้องแตงโมกันอีกแล้วนะคะ
เย้
เย้
วันนี้พี่ส้มโอมีเกมสนุกๆอะไรมาให้เพื่อนๆดูครับวันนี้
ไฮ
วันนี้ก็จะมีเกมทายคำค่ะ
ดาว
ทายคำเย้กติ้กายัง
เย
ตอนนั้นพูดผิด
ไงครับกติกาต้องมีอะไรบ้าง
ก็คือเราจะมีคำนะคะ ให้น้องแตงโมเป็นคนเดา พี่ส้มโอเป็นคนใบ้นะคะ นี่ก็จะเป็นคำแบบนี้
กี่ข้อครับต้องตอบให้ได้กี่ข้อ15ข้อภายใน10 นาทีใช่ไหมครับ
15 ข้อค่ะใช่ค่ะ
อันนี้เป็นกล่องที่พ่อตะโมทำนะ
ใช่
ใช่ แล้วก็ประดิษฐ์ขึ้นมาเอง
แล้วถ้าทำได้พ่อจะให้รางวัลเลือกขนมตามใจชอบคนละหนึ่งอย่างเย้
เย้
มาดูที่ว่าน้องแตงโมจะตอบคำถามได้กี่ข้อนะครับ
แตงโมอยากได้ของขวัญวันเกิดชิ้นใหญ่
แล้ว จ้าได้เขาอยากได้ของขวัญวันเกิดชิ้นใหญ่ถ้าทำได้จัดให้แน่นอนวันนี้พี่ส้มโอจะใบ้คำนะของแตงโมจะตอบได้กี่ข้อเราจะเริ่มกันเลยนะจะเริ่มจับเวลาแล้วนะ10
ได้ ใช่ค่ะ ไปดูกัน
นาทีนะ
ค่ะ
1 2 3เริ่ม
คำแรกเลย
คำแรกเลย
อะไรเย็นๆอ่ะแตงโมที่เราทำกันแล้วก็เอาไปแช่ช่องฟิตอ่ะหวานๆอ่ะแข็งๆอ่ะ
อ๋อไอติม
เอ
ถูกต้องเล
1 คะแนนเอาคำต่อไปเริ่มเลย
คำต่อไปเลยนะคะ นี่ค่ะ
โอ้โหยากนะเนี่ย
อะไรที่แม่เอาไปทอดอ่ะ แม่เอาไปทอดแล้วทีนี้ก็เอามากินกับข้าวสีเหลืองๆอ่ะ
อ๋อ ไข่เจียว
อ่ะเร็วๆๆถูกต้อง
เอ๊ ถูก
ค่ะ
เก็บไปนู่นแล้วคำต่อไปเร็วเร็วเวลามันเดินอยู่
เร็วๆๆๆอะไรที่มันแบบว่ามีหนวดสามอันอะมีหนวดสามอันอะ
อ๋อ ปลาหมึก
ไปไม่ใช่
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
อะไร
ไม่ใช่สี่ขา
แม ว
แมว
เออ
โอ้โห3 คะแนน3 คะแนนแล้วเร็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 วเวลาเดินอยู่
บอกแล้วว่าน้องกับโมทายเก่ง
ต่อไป
แล้ว
ที่มีครูอ่ะที่มีครูม
ที่หนูไปส่งพี่ส้มโอตอนเช้าอะลูกไปส่งที่ไหน
ีครูอ่ะใช่ใช่
ไป
เร็วๆ
ส่งที่โรงเรียน
เย้
เอ๊
4 คะแนน4 คะแนนเร็ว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 
อะไรเผ็ดมากเป็นผักอ่ะเผ็ดอ่ะสี
ใส่ใน
อ๋อ
แดง
ส้มตำอ่ะ
เออใส่ในส้มตำอ่ะ
ส้มตำ
ไม่ใช่
ไม่ใช่ไม่ใช่
สีแดงๆอ่ะ
สีแดงอ่ะ
ที่มัน
อ๋อ
เป็นผัก
เผ็ด
พริก
เอ๊
ไปเลยไปเลยไปอย่างรวดเร็ว
5 คะแนนแล้ว 5 คะแนนแล้ว
ต่อไป ที่เราใส่อ่ะ สวมใส่อ่ะสวมใส่
อ๋อรองเท้า
เอ๊
ต่อไปที่แตงโมชอบดูมี YouTube
โอ้โหตื่นเต้นตื่นเต้น
มี YouTube มีเกมแตงโมกดจิ้มเล่นอ่ะ
เขาเรียกอะไรเขาเรียกอะไรลูก
อ๋อ รู้แล้ว
อะไรเร็วเร็ว
เขาเรียกอะไรที่
เขาเรียกว่า
ที่แตงโมดู YouTube อ่ะ
ชอบดูการ์ตูนน่ะ ชอบดูการ์ตูนน่ะ
เขา เรียกว่าโทรศัพท์โทรได
เอ๊
้
ถูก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 ต้องต่อไปต่อไป
ไป ที่มันอยู่ในการ์ตูนอ่ะที่แบบว่าไม่มีขาไม่มีขาอยู่ในน้ำ
อยู่ในน้ำ
อ๋อ ปลาไม่มีขา
ไม่ใช่ไม่ใช่ครึ่งคนครึ่งปลาครึ่งคนครึ่งปลา
ครึ่งคนครึ่งปลา ครึ่งคนครึ่งปลา มันคือตัวอะไรลูก
ด้านบนเป็นคนอ่ะด้านล่างมันเป็นอะไรมันเป็น
เป็นปลา
อ๋อ
ปลา อะไรอ่ะ
ปลากับคน
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
อ๋อปลาผสมคน
ไม่ใช่ที่มันอยู่ในการ์ตูนอ่ะ
ที่เขาเรียกว่ากัน
เออ
ที่แตงโมถ่าย
มีหางอะลูกที่แตงโม
มีหางอ่ะ
ที่แตงโมเคยถ่ายอ่ะ
ใส่ชุดอะแล้วไปนอนในน้ำอะ
ที่
อะไร
เขาเรียก
มีชุด
อะไร
อะไร
นางเงือกปลา
น้องแตงโมได้8 ข้อแล้วนะครับคำต่อไปคำต่อไปครับ
อะไรเอ่ย
อะไรที่มันเป็นสี่เหลี่ยมใหญ่ๆที่แม่เอาไว้แช่ผัก
อ๋อปลาหมึกใจ
ไม่ใช่ไม่ใช่สี่เหลี่ยมมันเป็นสี่เหลี่ยมแล้วแม่ก็เอาไว้แช่ผักอ่ะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ แช่น้ำได้อะ
แช่ผักแช่
ใช่
แช่น้ำได้
น้ำมาลูก
แช่น้ำที่แตงโมเปิดแล้วแตงโมก็หยิบน้ำอ่ะอะไรอ่ะ
เขาเรียกอะไร
อ๋อ ปลาหมึกน้ำ
ไม่ใช่ไม่ใช่
ของใช้ลูกเป็นของใช้
ของใช้มันเป็นของใช้เป็นที่มันเป็นสี่เหลี่ยมอ่ะแม่เอาผักไปแช่อ่ะ
เนี่ย
เอาผักไปแช่ในอะไร
อ๋อ ตู้เย็น
ตู้เย็น ถูกโอ้โห9 คะแนนแล้ว9 คะแนนแล้วโอ้โหต้องการอีก6 คะแนนโอ้โหคำนี้ยาก
อะไรอ่ะที่มันแบบว่ากินตับอ่ะ
คำนี้ยาก
กินตับอ่ะ
อ๋อ ผีกินตับ
ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่ผีถูกแล้วผีอะไรผีอะไร
ผีแล้วผีอะไร
ที่มันห้อยลงมา
มีแต่ไส้อะลูก
มีแต่ไส้อะ
มีแต่ไส้ห้อยลงมา
อ๋อ
ผีอะไร
ผีกระสือ
ที่ถอน
10 คำแล้ว10 คำแล้วโอ้โหจะได้แล้วเนี่ยโอ้โหคำนี้ยากคำนี้ยากเลย
อะไรอ่ะที่แตงโมใช้ไว้ปั่นอ่ะ
ที่ปั่นอะไรที่แตงโมปั่นไปปั่นมา
จักรยาน
เขาเรียกอะไรนำหน้าว่าอะไร นำหน้าว่า จักรยานเขาเรียกอะไร
เขาจักรยานมันเป็นอะไรมันเป็นอะไร
ต้องเรียก
จักรยานมันเป็นจักรยานเอาไว้ขี่
อะไรที่เขานำหน้าจักรยานอะนำคำนำหน้าจักรยานเขาเรียกอะไรลูก
อ๋อรถจักรยาน
เก่งจริงๆเก่งจริงๆโอ้โห11 คำแล้ว11คำแล้วเร็วเร็วเร็ว
ขอเอาวางไว้ตรงนี้นะคะ
โอ้โหอันนี้ยากอันนี้ยากอยู่อันนี้ยาก
หมุนติ้วติ้ว
ไม่ยาก
หมุนเตี้ยวเตี้ยว
ติ้ว
เลย
อ่ะหมุนเตี้ยวเตี้ยวอ่ะที่มัน
เปิดแล้วมันก็จะเย็น
มันมีเบอร์หนึ่งเบอร์สองเบอร์สาม
วันนี้เบอร์ 1เบอร์ 2เบอร์ 3อ่ะ
ที่มันจะเย็นๆอ่ะที่มัน
เขาเรียกอะไร
มันเย็นๆอ่ะ
เย็นๆอ่ะ
เขา
ที่
เรียกว่าตู้เย็น
ไม่ใช่
ที่มันหมุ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 นแล้วลมออก
หมุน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 อ่ะแตงโมเปิดอ่ะอย่างเช่นกดเบอร์ 1กดเบอร์
เขาเรียกอะไรลูกเขาเรียกอะไร
2กดเบอร์ 3อ่ะ
อ๋อพัดลม
โอ้โห
โหยมาแล้วมาแล้ว
สงสัยพ่อจะเสียตังค์ซื้อขนมให้แล้วเนี่ยเก่งจังเลยอ่ะ
ต่อไป โรงเรียนเขาแจกอ่ะ
เขาแจกอะไรที่กินกับอะไรนะ
สีขาวๆอ่ะ
ซีเรียลกินกับซีเรียลซีเรียล
กินกับซีเรียล
ซีเรียลต้องกินกับนม
ต้องกินกับอะไร
นมอะไร
นมอะไรลูก
นมอะไร
นมอะไร
รส
นมอะไร
นมโรงเรียน
อะไรนมรสอะไร
นมโรงเรียนแล้วนมรสอะไรลูก
นมรสอะไรลูก รส นมรสอะไรรสชาติอะนม
รสชาติ
รสชาติมันจืด
รสอะไรลูก เขาเรียกอะไรลูกเขาเรียกอะไร
เรียก
นมอะไร
เขาเรียกนมจืด
นมจืดโอ้โหเหลือไม่กี่คำแล้วเหลือไม่กี่คำแล้ว
โหไปอย่างรวดเร็ว ต่อไป
โอ้โหตื่นเต้นตื่นเต้น
เอาไว้เขียนนะลูก
เอาไว้เขียนคือเอาไว้เขียนตอนทำการบ้านอะ
อ๋อ
เร็ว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 เวลาใกล้ใกล้
เร็วเร็วเร็ว
หนังสือ
แล้วนะ
ไม่ใช่ไม่ใช่หนังสือมันเขียนไม่ได้
ไม่ใช่ไม่ใช่
เอาไว้เขียน
ที่ไว้เขียน
เอา
น่ะที่
เอาไว้
ไว้เขียน
พกไว้ไป
เขียนนะ
น่ะ
โรงเรียนไว้เขียนเนี่ย
เป็นแท่งๆอ่ะ
เอาไว้เขียนนะลูก
อ๋อ
ทำมาจากไม้
เร็วเร็วเร็วเวลาเหลือน้อยแล้วเร็วเร็วเร็ว
เร็ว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 
ที่มีกบเหลาด้วยอ่ะ
ที่ไว้เขียนนะที่ไว้เขียนนะ
ที่เวลาที่มันกุดเราก็ต้องเหลาอ่ะ
ก็เรียกอะไรลูก
อ๋อ
เอาไว้เขียน
ลิ้นสอ
โอ้โห
มันได้
เออใกล้แล้วใกล้แล้ว
ต่อไป
ว่ายน้ำ
อยู่ในน้ำอยู่ใน
ว่ายน้ำ
เออ
น้ำ
ที่มันอยู่ใน
อะไร
ปลาฉลาม
น้ำ เออปลาได้ปลาได้
ปลาโอเคปลาปลาได้
คำสุดท้ายแล้ว
คำสุดท้ายแล้วคำสุดท้ายแล้วโอ้โห
โอ้โห
อันนี้คำนี้
เอาไว้ตัดเอาไว้ตัด
เอาไว้ตัด
อ๋อจานไก่
สรุปแล้วพี่ส้มโอกับน้องแตงโมก็ทำสำเร็จนะครับทำเวลาได้เร็วกว่าที่คิดนะฮะเหลือเวลาเยอะแยะเลยแล้วก็เหลือตอบคำถามไม่ตั้ง16ข้อหมดคำถามที่พ่อเตรียมมาเลยนะ
ใช่
เก่งกว่าที่คิดเลยเนี่ยตอบเก่งมากเลย ความรู้รอบตัวนะครับน้องๆไปฝึกเล่นกันได้นะครับเป็นการ
ค่ะ
เดี๋ยวเราจะ
ฝึกไหวพริบความรู้รอบตัว
ถ่ายคลิปมาใหม่
ใช่เดี๋ยวเราถ้าคลิปนี้มีคนดูเยอะๆเราจะทำ EP 2ใช่ไหมลูกโอเค
ใช่ค่ะ
น้องแตงโมก็จะมาตอบคำถามเอาให้ยากกว่านี้เลยใช่ไหมฮะวันนี้น้องแตงโม
ไม่เอายาก
ได้น้องแตงโมกับพี่ส้มโอก็จะได้ไปเลือกขนมที่ตัวเองชอบที่ตัวเองอยากได้คนละหนึ่งอย่างนะครับเดี๋ยวพ่อจะเลือกให้ อาจเป็นคนจ่ายตังค์ให้เพราะถือว่าทำสำเร็จเก่งมากเลยโอเคให้พี่ส้มโอล่ำลาเพื่อนๆก่อนวันนี้
เย้ วันนี้ขอลาไปก่อนนะคะอย่าลืมกดติดตามและกดถูกใจให้ช่องพี่ส้มโอกับน้องแตงโมนะคะวันนี้ขอลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ
ว่าน้องหมูก็จะลบไปหน่อยนะคะ
สวัสดีค่ะบ๊ายบายโอเค
บ๊ายบา ย